ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เรามาที่ แม่น้ำปัตตานีนะครับ ตรงจุดบริเวณระหว่าง สะพานเดชานุชิตกับสะพานศักดิ์เสนีใจกลางเมืองปัตตานีเลยนะครับ วันที่สองธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลาแปดนาฬิกานะครับ เมื่อวานน้ำตรงนี้ ปริ่มตลิ่งพอดีนะครับปริ่มฟุตบาทพอดี วันนี้ลดลงประมาณยี่สิบเซนติเมตรได้ครับ เมื่อวานไม่เห็นไม่เห็น หัวเสานี่เลยนะครับวันนี้เห็นหัวเสาลางๆแล้วนะครับ ด้านน้องคือสะพาน เดชานุชิตครับ ด้านนี้คือ สะพานศักดิ์เสนีครับ ดูน้ำ ไหล เมื่อเทียบกับ ตอม่อนะครับ มวลน้ำมหาศาล จากพื้นที่จังหวัดยะลา และพื้นที่ อำเภอยะรัง อำเภอหนองจิกปัตตานีนะครับ ไหลหลอมรวมกัน ตรงมาที่ เข้าสู่แม่น้ำ ปัตตานี กำลังมุ่งหน้าไปลงทะเลอ่าวไทยครับ จุดที่เราอยู่นี้ ไปถึงทะเลอ่าวไทยก็ประมาณสี่กิโลเมตรครับ ถ้าเทียบทางตรงนะครับเป็นทางคดโค้งของแม่น้ำครับ น้ำไหลเต็มที่ครับ แต่มวลน้ำที่มหาศาลในท้องทุ่ง ของจังหวัดยะลาและ อำเภอยะรังมีมหาศาลนะครับก็ทำให้ รวมกัน มากนะครับ เราไปดู ลานวัฒนธรรมหน้า ศาศาลหลักเมืองและ ศาลากลางจังหวัดปัตตานีครับ เป็นถนน หรือลานวัฒนธรรมหน้า พระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ห้าครับ เมื่อวานนี้ ถึงเข่านะครับ รถจักรยานยนต์ธรรมดาไม่ได้นะครับผ่านไม่ได้วันนี้ผ่านได้แล้วนะครับ นี่เป็นถนนริมแม่น้ำนะครับ ปัตตานีครับ ได้ครับเห็นเข้ามาอยู่ เห็นเข้ามาอยู่ครับ เนี่ย ครับมอเตอร์ไซค์ขนาดเล็กผ่านได้นะครับ พอเห็นผ่านไปผ่านมาหลายคันแล้วครับ